อายุสามสิบหกครับเสพยาบ้ามาตั้งแต่อายุสิบหกพ่อแท้ๆของผมเคยพูดกับผมไว้ว่าถ้ามึงกินยาบ้ามึงอย่ามาขึ้นเฮือนกู
ลืมสวัสดีครับ
โต้งครับ เอ็ม อี เจ็ด ครับผม เอ็ม อี เจ็ด นะครับผม
มึงไม่มึงคนดังมึงไปรีบดูแลให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปต้มปลาเออคนดังนะเป็นคนดังประจำฟาร์มมาใหม่ล่าสุดนะครับอ่าเป็นคน
เขาเขา
เขาเรียกว่าคนดังไง
เขาบอกว่า
มึงเป็นคนดัง ดังไฟมันฟาร์มติดหามึง
เขาบอกว่าดังหมดดังไฟบติดบนเมียนี่พี่
แม่นปะ
แม่น
อ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไป
อ่า
สิลองดังเบิ่งกันนะ
มาใหม่นี่มีมีอะไรอยากจะบอก
คือบ่ได้เมียจักเที่ยว
มาใหม่นี่มีอะไรอยากจะบอกกับน้องเฟิร์นไหม
ฮะ
คำคมเอ่อมีอะไรไหม นี่เขินเขิน
เฟิร์นอยากได้ดาวหรืออยากได้ พระจันทร์คะ
โอ้โทรศัพท์จะร่วงเลยเนี่ยโอ้ยเนาะ
เออ
อยากได้ดาวดวงไหน
เออ
พี่จะพาขึ้นไปบนสวรรค์
ไปไปดังให้เรียบร้อย กับความน่ารักครับ เออนะกับบ้าน เอ็ม อี บ้านเรื่องราวของชีวิตจริงนะครับก็ที่อยู่กับผมนะก็เออลืมเลยเอาทิ้งก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายเออนะครับส่วนคนนี้นะครับยังอ่าช้าๆชัดๆอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายงานตัวด้วย
สาธิตตายต่ำครับ
อ่ายังอยู่ครับยังอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ เอ็ม อี ครับเพราะว่าไม่ได้อันนี้เป็นน้องชายที่อยู่ร่วมงานมาก่อนหน้านี้นะฮะส่วนนี้ก็ไม่ใช่ เอ็ม อี ฮะน้องเฟิร์นโยติกาสาวสวยนะครับประจำฟาร์ม ประจำค่ายนะฮะ คนดังนะครับ โต้ง
ครับผมพี่
เป็นไงมวนบอยุนใหม่ บอกเห็นพี่น้องเขาฟังดิมวนบอ
ที่สุดของที่สุดละพี่
ตอบดิเหมือนชีวิตเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ชีวิตผมเหมือนได้
ว่ามุดในกล้องพูดให้กล้องเห็น
เมื่อก่อนชีวิตผมนี่เหมือนตกนรกทั้งเป็น
อ่า อ่า
แต่ทุกวันนี้ชีวิตผมเหมือน ขึ้นมาบนสวรรค์
อ่า
เคยเคยไปสวรรค์หรอคือหูจักมันเป็นแนวใด
อ่า อ่า
ยังพี่ ก็ผมเพิ่งเคยมาที่นี่นะ
อ่า
ผมเพิ่งเคยมาสัมผัสกับ
<laughs> แซวเล็ดไอ้แซวเล็ด
บรรยากาศกับพี่ชาย
อ่า
กับน้องชายกับเพื่อน
สุดยอด
ร่วม มี เพื่อนร่วม เอ็ม อี
เพื่อนร่วม เอ็ม อี นะ
ครับผม
นะครับเพื่อนร่วม เอ็ม อี ตอนนี้ก็ส่วนเจ้าอาร์มเนี่ยนามก็เริ่มทำตัวดีขึ้นครับหลังจากเลิกสุรานะครับ ก็ หยุดได้วันเมื่อวานเป็นวันแรกวันนี้เป็นวันที่สอง วันนี้ก็ช่วยงาน สั่งงานมอบหมายงานก็ทำงานได้รับมอบหมายก็เรียกมาอบรมทั้ง
พัดหลายบ่อยดิ
อบรมทั้งสอนทั้งเตือนทั้งด่าและก็
ไปเบิ้ลอ่ะ
และให้กำลังใจนะครับ หวังว่าให้เขาเป็นคนดีก็รอติดตามดูกันอีกยาวๆนะครับเบื้องต้นเขาก็ไม่มีที่ไปนะครับผมก็ไม่ได้ให้ไปไหนยังให้อยู่ด้วยนะครับถ้าจะให้ไปที่อื่น ด้วยทำตัวถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะกลายเป็นปัญหาให้กับสังคมนะครับตอนนี้ผมก็ยัง เลี้ยงดูอยู่นะครับอาร์มแต่แยกไม่ให้อยู่ด้านหลังตรงนี้กับพี่ๆน้องๆให้ไปนอนอยู่คนเดียวที่ ฟาร์มทางด้านนู้นนะครับก็จัดเตรียมที่นอนที่อยู่ที่กินให้ส่วนตัวต่างหากนะครับก่อนหน้านั้นก็อยู่กับแอดในห้องเดียวกันกับแอดนะครับ แต่ทีนี้ด้วยมีปัญหาวันนั้นนะครับ
เฮ็ดหยังนำ
ก็ได้ แยกย้ายออกไปแยกปลาออกจากน้ำนะครับแยกปลาออกจากน้ำนะครับ ส่วนโต้งวันนี้รู้สึกว่าหน้าตาสดใสขึ้นนะครับ
ครับผม
อ่ายิ่งว่าอยู่ใกล้น้องเฟิร์นแล้วก็รู้สึกว่าโต้งนี้เออ
รู้สึกเหมือนหัวใจนี่ หัวใจมีไฟพี่
เออ
หัวใจ หัวใจผมนี่รู้สึกกระปรี้กระเปร่ายังไงไม่รู้ฮะ
เออเอ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาเป็นคู่จิ้นแข่งกับสาธิตไม่ได้นะไม่ได้นะโต้ง
เอาแล้ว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  โอ้ยผมคงทำลายพี่ชายผมไม่ได้พี่
เออ
ผมคงมาเบรกเกมเสิร์ฟพี่ชายไม่ได้ฮะ
จะมาเบรกเกมเสิร์ฟไม่ได้นะเว้ย
ครับผม ของพี่ก็
เฮ้ยมึงไปเคลียร์ขี้เถ้าออกนะเคลียร์ขี้เถ้าออกเลยที่ขี้เถ้าเต็มลิ้นอยู่
ของพี่ก็ของพี่ครับ
อ่านะครับวันนี้โต้งได้รับ อ่ามอบหมายให้โต้งเป็นคนก่อไฟทำอาหารช่วยเพื่อนนะครับทุกๆคนช่วยกันบางคนก็ไปทำความสะอาดตามที่ผมมอบหมายนะครับเตรียมน้ำเตรียมท่านะฮะ อ่าเตรียมน้ำเตรียมท่านะฮะอ่ากับบรรยากาศครอบครัวบ้านมาแต่ใสอีกเบลตี้ก็น่ารักครับ เอ็ม อี หนึ่งเฮ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ
อ่าอันนี้
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเบลตี้
อ่า
Channel ครับผม
แน่ เฟิร์น เฟิร์นคิดว่า ขันให้เฟิร์นโบส เอ็ม อี หนึ่งถึง เอ็ม อี เจ็ด เฟิร์นโบส เอ็ม อี ไหน
บทออกหรือบทยังไง
อ่าโหวตอ่าสมมติโหวตโหวตให้กำลังใจเอาเอามากล้องไว้ใกล้น้องเฟิร์นหน่อยโหวตให้กำลังใจจะเอา เอ็ม อี ไหนนั่นนั่น เอ็ม อี เจ็ดนั่งอยู่นั่นเออ
ก็ต้อง เอ็ม อี เจ็ดแล้วล่ะจ้า
เออว่ามาหวังเลย เอ้ย เสียงของคน
ติดคุ เธอคงไม่เข้าใจ
เออครับกับบรรยากาศนะครับ สนุกสนานนะครับก็สนุกสนานกันกับน้องๆอยู่ใน ค่ายในฟาร์มนี่นะฮะ ทำกับข้าวกินกันนะครับวันนี้เฮ้ยมานี่ดิมาให้สัมภาษณ์หน่อยดิอันนี้ เอฟ ซี เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> เอฟ ซี อะไรกันนะอะไรกัน
เอ็ม อี หกครับ
เออมียังจะฝากก็ เอฟ ซี บอกคนมึงคนบางหลายนะมึงเออบอกไป ตอนนี้กระแสของ เอ็ม อี หก กำลังตีตีตื้นของ เอ็ม อี เจ็ด มานะเว้ย เอ็ม อี เจ็ด นี้เขาเออ
ครับแม่นี่หลีครับมื้อนี้ผู้สาวมาหากับมาหาสองคน มาผู้เดียวมาหาสองคน
เออ อะไรกันนะ
ผู้สาวมาหาเด้
บ่
ครับ
อ๋อผู้สาวมาหาบ่
สองคน ผมกับโต้ง
สองคน บ่เฮ้ยมาเลย เอ็ม อี ไหนน่ะ
แต่บ่ทัน เอ็มอี
มารายงานตัวดิเออเพิ่ง
สวัสดีคร
อั่า
บน้องทัพเดินดง เอ็ม อี ห้าครับผม
เออ อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานลงมานะครับเนี่ยเวลาเลิกงานของแต่ละคนผมก็จะมาพาทำกิจกรรมเพื่อละลายพฤติกรรมต่างๆนะครับให้กำลังใจน้องๆทำกับข้าวให้น้องๆกินกันนะครับจะมีห้านะฮะ
เอาไว้แท้
เฮ้ยเดี๋ยวข่าวว่าผู้สาวมาบ่วันนี้ ผู้สาวมาเอ้ยว่ามีมีมีผู้ผู้สาวมาหามาให้กำลังใจโมนี่
ครับ เอฟ ซี จากกันทะลัก
โอ้ เอฟ ซี จากกันทะลักบ่
ครับ
อ๋อ
เขาก็
เขาว่าไง
เขาเขาพาพี่สาวมาทำธุระแถวนี้
อ่า
ตัวเขาก็ลงที่นี่ให้พี่สาวขับรถไป
อ่า
ก็ ดีใจฮะแต่ช่วงช่วยมีคนให้กำลังใจเราเยอะเลยพี่
เออ เป็นคนดีนะเป็นคนดีนะ
ครับผม
มีอะไรฝากบอกกับ เอฟ ซี ไหมเออเอามีช่วยเปิดเปิดเวลาพื้นที่ให้ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี
ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี เอ็ม อี เจ็ด ทุกคนครับ
มันย้อนแสงไหมเออ
ผมโต้งฮะ
อ่า
โต้ง เอ็ม อี เจ็ด ฝากติดตามด้วยครับ ทางช่อง YouTube ครับโต้งขาล็อก โต้งขาล็อก ไม่ใช่ขาร็อกครับโต้งขาล็อก Facebook ครับล็อกโต้งฮะ เร็วๆนี้คงจะ ได้ฟัง ซิงเกิลฮะ ผมจะปล่อยซิงเกิลแล้ว ถ้าพี่จอนนี่ ไม่
เอออยากได้ใครเป็นนางเอก เอออยากได้ใครเป็นนางเอกบอกเลยบอกเลย
ก็คงน้องเฟิร์นละพี่
มึงมี อ่ะครับต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะที่ให้เข้ามาให้กำลังใจน้องๆผมหลายๆคนส่งกำลังใจส่งเสื้อผ้ามาให้น้องๆส่งอาหารส่งข้าวส่งตังมาให้น้องๆนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกอย่างถึงมือน้องๆหมดนะฮะอ่าต้องขอบกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับก็นี่แหละครับคือมันเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆเรื่องราวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สาธิตตายต่ำนะครับชายชายผู้พิการนะครับที่ผมเลี้ยงดูก็จะสามปีนะครับอยู่ด้วยกันมารักกันเหมือนพี่น้องแท้ๆนะครับอย่างครับก็มีตอนนี้ก็หลายๆชีวิตที่อยู่ครับอย่างน้องเฟิร์นโยธิกานะครับก็ น้องเฟิร์นนะครับแล้วก็แก๊ง เอ็ม อี นะครับนะฮะ แก๊งบ้านมาเดไซอีกตั้งเจ็ดชีวิตนะครับที่พักอยู่ด้านหลังนี้นะครับมีโอกาสมาอุบลราชธานีแวะมาเที่ยวหาผมนะครับมาทานข้าวมานั่ง meeting กันเร็วๆนี้นะครับผมจะเปิดลานกลางเต็นท์เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวมา exclusive กับผมมาทานข้าวนะครับมาทานข้าวมา สัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับกางเต็นท์นอนนะครับ
มาฟัง
แบบ อ่า
มาฟังเพลงจาก โต้งขาล็อค
ในบรรยากาศนี่นะครับเรื่องราวของชีวิตครับทุกคนเข้ามาน้องๆที่เข้ามานะครับบางคนอาจจะมาติดตามใหม่อาจจะไม่รู้ทุกคนเข้ามากับ เอ็ม อี ทั้งเจ็ดชีวิตผมไม่ได้เปิดรับสมัคร ผมได้ไม่ได้ประกาศหา ผมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเขาเข้ามากันโดยที่เขามาพึ่งพาอาศัยผมเข้ามาโดยที่ผมไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ทุกชีวิต นะครับ ผมได้รับเลี้ยงดูไว้นะครับให้งานให้เงินให้ที่อยู่ให้ที่กินที่นอนและให้ชีวิตให้กำลังใจนะครับผมก็รับไว้เพียงแค่นี้แค่ เจ็ด เอ็ม อี ไม่มีแปดแล้วนะครับไม่มีเก้าแล้วครับพอแล้วครับไม่มีข้าวให้กินแล้วครับไม่มีเงินเลี้ยงดูแล้วครับหนักครับวันหนึ่งวันหนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะนะครับมันไม่ใช่น้อยนะฮะ ดูแลคนด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับผมไม่ได้มีเพียงแค่นี้ผมมีลูกน้องอีกหลายๆส่วนหลายๆแผนกอีกนะครับต้องขอบคุณหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพี่สาวจากต่างประเทศพี่ชายจากต่างจังหวัดน้องๆจากต่างอำเภอนะครับเพื่อนฝูงจากต่างตำบลนะครับและก็ เอฟ ซี จากต่างหมู่บ้านหลายๆล้วนให้กำลังใจผมและน้องๆผมนะครับ เรื่องราวของการแบ่งปันเรื่องราวของการให้กำลังใจเรื่องราวของการให้ชีวิตเรื่องราวของการให้โอกาสนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเฟกเรื่องราวมันเกิดขึ้นด้วยของเส้นของชีวิตที่มันบรรจบกันนะครับผมก็คนผู้หนึ่งนะครับที่เคยไม่ได้รับโอกาสนะครับเคยไปขอเขาข้าวเขากินเคยขอข้าวก้นบาทวัดโพธิ์ศพจนเจริญไปไปนอนกินอยู่ที่นั่นนะครับวันนี้ พอเติบโตขึ้นพอมีศักยภาพขึ้นอันไหนที่พอจะเลี้ยงดูเขาได้ นะครับอบรมบ่มนิสัยให้เขาเป็นคนดีในสังคมนี้ได้ ก็สอนให้เขาเป็นคนดีนะครับผมต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโต้งมาปิดท้ายคลิปหน่อยสุดท้ายนี้นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับฝากไปถึงน้องๆเยาวชนนะครับต่อจากนี้ไปนะครับพี่โต้งก็จะเป็นคนดีนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆที่ผู้ที่หลงผิดมาอีกหลายๆคนนะครับ
ครับผม
อ่าโต้ง
ครับพี่
อ่าสอนน้องหน่อยไอ้พวกรุ่นหลังมึงอ่ะพวกพวกพวกเอ่อพวกรุ่นหลังกำลังเกิดใหม่เนี่ยกำลังสีนั่นฮาวๆนะสอนมันเนี่ยเออ
ครับ
ไอ้ผ่านมาหลายว่าซั่น
น้องๆ ผม อายุสามสิบหกครับ
อืม
เสพยาบ้ามาตั้งแต่อายุสิบหก พ่อ พ่อแท้ๆของผมเคยพูดกับผมไว้ว่า ถ้ามึงกินยาบ้ามึงอย่ามาขึ้นเฮือนกู ถ้ามึงเจาะหู มึงอย่ามาขึ้นบ้านกูพ่อบอกไว้ แต่ ผมก็ทำให้ท่าน ผิดหวังทำให้ท่านเสียกำลังใจ พี่ขอเตือนน้องๆทุกคนนะครับ ขอเตือนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน บนโลกใบนี้ว่า ถ้า ผู้ใด ได้ เข้าไปยุ่งกับวงการยาเสพติด อนาคตมัน น้อยฮะที่จะ ประสบความสำเร็จน้อยครับที่จะมีความสุข มันจะมีแต่ความทุกข์ที่จะ ถาโถมเข้ามา ให้เห็นใจพ่อแม่เราบ้างครับพ่อแม่เรา เลี้ยง ป้อนข้าวเรามาตั้งแต่แบบเบาะใช่ไหมพี่
อืม
ให้นมเรา
อืม
กันเลือดออกมาเป็นน้ำนม
อืม
ให้เราดื่มกิน แต่ละหยดแต่ละหยดนี่ มันมีคุณค่ากับเรามากนะพี่
อืม
กว่าเราจะโตมาเป็นคนเราจะมาทำลายชีวิตตัวเราเองเพราะ ยาเสพติด เพียง แค่ ตัวหนึ่งสองตัว ร้อยตัวสองร้อยตัวหนึ่งพันตัว จี หนึ่ง สอง จี สาม จี
อืม
มันก็ไม่ใช่
อืม
และโปรดเห็นใจพ่อแม่บ้าง
อืม
ใครที่มีพ่อแม่ กรุณารักท่านให้มากๆครับ
อืม
เพราะผม ไม่ได้มีโอกาสอยู่กับท่านแล้ว ทุกวันนี้ผมก็ มีพ่อมีแม่ ผมขอเอาพ่อ
อืม
แม่ของพี่จอนนี่เป็นพ่อเป็นแม่
อืม อืม
อีกคน แล้วก็เอาพี่จอนนี่เป็นพี่ชาย
อืม
นะครับพี่
อืม สุดยอดน้องรัก อ้าว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ เยาวชนทุกๆท่าน ประชาชนทุกคนที่หลงผิดอยู่นะฮะ ก็ขอทุกท่านปรับปรุงตัวนะครับ ยึดมั่นในความดี ตั้งมั่นอยู่บนสิ่งดีๆ โอกาส ประตูสังคมพร้อมที่หยิบยื่นให้พวกคุณ หลายๆคลิปคลิปนี้ก็หวังว่าจะสะกิดใจกับผู้ที่เคยหลงผิด ผู้ที่เคยไม่ให้โอกาสคนนะครับ บางคนก็ถึงแม้เขาผิดมาพลาดมา หากเราให้กำลังใจเขาให้น้ำใจเขานะครับ เขาก็กลับกลายเป็นคนดีได้ ค่อยอบรมค่อยบ่มนิสัยกันไปนะครับ อย่างเช่นที่ผมกำลังสอนเจ้าอามนิรนามนะครับกำลังให้กำลังใจมันกำลังปลูกฝังเปลี่ยนนิสัยมันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้โอกาสนะครับ ก็ค่อยดูกันไปนะครับ นี่แหละครับเอาเราเอาน้ำใจวัดน้ำใจแลกภาษานักเลงเขาเรียกว่าใจแลกใจนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจ มีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีเจอกันคลิปหน้านะครับจะมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนาของผมนะครับ อุบลราชธานีทุ่งนาจอนนี่มือปราบ ผมและ เอ็ม อี เซเว่น ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ